ศูนย์คุณธรรม ร่วมกับโรงเรียนสรรพยาวิทยา เสนอ เอกลักษณ์ ห้า ข้อของพวกเราชาวโรงเรียนสรรพยาวิทยา ข้อที่สอง เดินเป็นแถว การเดินเป็นแถว เมื่อเลิกจากกิจกรรมหน้าเสาธง นักเรียนจะเดินออกจากหอประชุมโรงเรียน เป็นแถวอย่างมีระเบียบ เพื่อมุ่งสู่ห้องเรียน ชั่วโมงแรก การเดินแถวเปลี่ยนห้องเรียน เมื่อหมดคาบเรียน นักเรียนจะทยอยเดินมาต่อแถวกัน แล้วเดินไปยังห้องเรียนชั่วโมงถัดไป การเดินเป็นแถวทำให้เวลาเปลี่ยนชั่วโมงเรียน มีความเป็นระเบียบไม่วุ่นวาย การเดินเป็นแถว เป็นเอกลักษณ์ข้อที่สองของโรงเรียนสรรพยาวิทยา เป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงความเป็นนักเรียนโรงเรียนสรรพยาวิทยา เอกลักษณ์การเดินเป็นแถว ทำให้โรงเรียนสรรพยาวิทยา มีความเป็นระเบียบ และยังส่งผลให้ได้รับคำชมจากผู้ที่พบเห็นอีกด้วย การเดินเป็นแถวเมื่อถึงเวลาเลิกเรียน นักเรียนที่ขึ้นรถประจำทาง หรือนักเรียนที่มีผู้ปกครองมารอรับ จะเดินมาต่อแถวตั้งแต่หน้าประตูโรงเรียนเป็นต้นไป และจะไหว้พระ ไหว้คุณครู ที่หน้าประตูโรงเรียนด้วยความเป็นระเบียบ